เศรษฐีอังกฤษเกือบหมื่นคนย้ายออกจากประเทศ หลังจากรัฐเริ่มบังคับใช้ภาษีคนรวยหรือที่รู้จักในชื่อของ non-dom tax ซึ่งมุ่งเป้าไปที่รายได้จากต่างประเทศโดยเฉพาะเศรษฐีที่ไม่ถือสัญชาติอังกฤษอย่างเต็มตัว เหตุผลที่พวกเขาหนีไปประเทศอย่าง UAE อิตาลี และสวิตเซอร์แลนด์นั้นชัดเจน คือภาษีที่เบากว่าและความคุ้มครองเป็นเรื่องส่วนตัว นำมาซึ่งความสงสัยว่าทำไมบ้านเกิดที่ควรจะเป็นแหล่งสะสมทรัพย์จึงกลายเป็นสถานที่พวกเขาอยากหนีไป การหนีออกไปคือการป้องกันไม่ให้ชีวิตคุณตกเป็นเหยื่อของระบบ เป็นหนึ่งในคำพูดของเศรษฐีที่ตอกย้ำถึงความกลัวและความไม่พอใจ ความอึดอัดใจและพวกเขาไม่ได้เกิดจากแค่ภาษีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผลกระทบต่อความมั่งคั่งและการใช้ชีวิตหรูหรา ขณะที่อสังหาริมทรัพย์ระดับหรูในอังกฤษค่อยๆ หยุดนิ่ง ความสูญเสียครั้งนี้จะเป็นภัยพิบัติของตลาดหากไม่สามารถดึงดูดคนรวยกลับมาได้ การย้ายถิ่นนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบที่สมบูรณ์แบบ ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในประเทศก็ยังมีอยู่เสมอ แต่สิ่งที่แน่ชัดก็คือเศรษฐกิจอังกฤษจะรู้สึกถึงการหายไปของคนเหล่านี้ในไม่ช้า
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วย สวรรณาจาลาเน่ เคลาเจน วอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ